สวัสดีครับ อาจารย์อภิชาติสิริสมบัติ อาจารย์ประจำสาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต วันนี้จะมาพูดถึงการประเมินภาวะสุขภาพด้านจิตใจในผู้สูงอายุนะครับ ภาวะสุขภาพด้านจิตใจในผู้สูงอายุนะครับ เป็นอารมณ์ความรู้สึกของผู้สูงอายุ ที่มีต่อคนในครอบครัวและสังคมนะครับ ปัญหาภาวะสุขภาพด้านจิตใจในผู้สูงอายุที่พบบ่อยในปัจจุบันก็คือภาวะซึมเศร้า อาจเกิดมาจากความรู้สึกโดดเดี่ยว ความวิตกกังวล การถูกจำกัดกิจกรรมจากโรคเรื้อรังที่เป็นอยู่ หรือแม้แต่สาเหตุจากการทารุณกรรมในผู้สูงอายุก็นำมาซึ่งภาวะซึมเศร้าได้เช่นกันนะครับ การประเมินภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุ มีแบบประเมินที่หลากหลาย แต่ปัจจุบันที่นิยมใช้มากก็คือแบบคัดกรองภาวะซึมเศร้าชนิด สอง คำถามหรือ สอง คิว แบบวัดภาวะซึมเศร้าชนิด เก้า คำถามหรือ เก้า คิว และแบบประเมินคัดกรองภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุคนไทย ฉบับเต็ม สามสิบ ข้อ และฉบับสั้น สิบห้า ข้อ ในที่นี้จะขอกล่าวเฉพาะการใช้แบบประเมินภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุคนไทยฉบับเต็ม สามสิบ ข้อนะครับ แบบวัดภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุไทยจะเป็นแบบประเมินที่ใช้วัดความรู้สึกอารมณ์ของผู้สูงอายุในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา ลักษณะข้อคำถามจำนวนทั้งหมด สามสิบ ข้อ เป็นข้อคำถามเชิงบวก สิบ ข้อ ที่เหลือ ยี่สิบ ข้อ เป็นข้อคำถามเชิงลบ ลักษณะคำตอบนะครับ ให้ผู้สูงอายุเลือกตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ หากผู้สูงอายุที่มีความสามารถอ่านออกเขียนได้ ไม่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ แนะนำให้ผู้สูงอายุทำการอ่านและตอบแบบประเมินด้วยตนเองนะครับ แต่ถ้าหากผู้สูงอายุรายใดที่มีปัญหาในเรื่องของอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ หรือมีปัญหาด้านสายตา ผู้ประเมินจะต้องทำการอ่านแบบประเมินให้ผู้สูงอายุเลือกตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ การแปลผลนะครับ ข้อคำถามเชิงบวก หากผู้สูงอายุตอบไม่ใช่จะได้ หนึ่ง คะแนนต่อ หนึ่ง ข้อคำถามนะครับ ส่วนข้อคำถามเชิงลบ หากผู้สูงอายุตอบใช่ ก็จะได้ หนึ่ง คะแนนต่อ หนึ่ง ข้อคำถามเช่นเดียวกันนะครับ คะแนนที่มากแสดงถึงผู้สูงอายุมีแนวโน้มที่จะเกิดภาวะซึมเศร้าได้มากนะครับ การแปลผลคะแนนแบ่งออกเป็น สี่ ระดับนะครับ คะแนน ศูนย์ ถึง สิบสอง คะแนน ผู้สูงอายุรายนี้มีภาวะปกติหรือไม่มีภาวะซึมเศร้านะครับ สิบสามถึงสิบแปด คะแนน ผู้สูงอายุมีภาวะซึมเศร้าระดับเล็กน้อยนะครับ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ คะแนน ผู้สูงอายุรายนี้มีภาวะซึมเศร้าปานกลาง และ ยี่สิบห้า คะแนนขึ้นไปจนถึง สามสิบ คะแนนเนี่ยครับ ผู้สูงอายุมีภาวะซึมเศร้าระดับรุนแรง รายละเอียดของข้อคำถามในแบบประเมินภาวะซึมเศร้าผู้สูงอายุไทยนะครับ ประกอบไปด้วยข้อคำถามทั้งหมด สามสิบ ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ คุณพอใจกับชีวิตความเป็นอยู่ตอนนี้ใช่หรือไม่ใช่นะครับ ข้อที่สอง คุณไม่อยากทำในสิ่งที่เคยสนใจหรือเคยทำเป็นประจำใช่หรือไม่ใช่นะครับ ข้อที่สาม คุณรู้สึกชีวิตของคุณช่วงนี้ว่างเปล่า ไม่รู้จะทำอะไรใช่หรือไม่ใช่นะครับ ข้อที่สี่ คุณรู้สึกเบื่อหน่ายบ่อยๆ ใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่ห้า คุณหวังว่าจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในวันข้างหน้าใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่หก คุณมีเรื่องกังวลอยู่ตลอดเวลาและเลิกคิดไม่ได้ใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่เจ็ด ส่วนใหญ่แล้วคุณรู้สึกอารมณ์ดีใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่แปด คุณรู้สึกกลัวว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณใช่หรือไม่ใช่ ข้อเก้า ส่วนใหญ่คุณรู้สึกมีความสุขใช่หรือไม่ใช่ ข้อสิบ บ่อยครั้งที่คุณรู้สึกไม่มีที่พึ่ง ข้อที่สิบเอ็ด คุณรู้สึกกระวนกระวายกระสับกระส่ายบ่อยๆ ข้อที่สิบสอง คุณอยู่ชอบอยู่กับบ้านมากกว่าที่จะออกนอกบ้านใช่หรือไม่ใช่ ข้อสิบสาม บ่อยครั้งที่คุณรู้สึกวิตกกังวลกับชีวิตในวันข้างหน้า ข้อสิบสี่ คุณคิดว่าความจำของคุณไม่ดีเท่าคนอื่นใช่หรือไม่ใช่ ข้อสิบห้า การที่มีชีวิตอยู่ถึงปัจจุบันนี้เป็นเรื่องน่ายินดีใช่หรือไม่ ข้อที่สิบหก คุณรู้สึกหมดกำลังใจหรือรู้สึกเศร้าใจบ่อยๆใช่หรือไม่ ข้อที่สิบเจ็ด คุณรู้สึกชีวิตของของคุณค่อนข้างไม่มีคุณค่าใช่หรือไม่ ข้อที่สิบแปด คุณรู้สึกกังวลมากกับชีวิตที่ผ่านมา ข้อที่สิบเก้า คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้ยังมีเรื่องน่าสนุกอีกมาก ข้อที่ยี่สิบ คุณรู้สึกลำบากที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ข้อที่ยี่สิบเอ็ด คุณรู้สึกกระตือรือร้น ยี่สิบสอง คุณรู้สึกสิ้นหวัง ข้อที่ยี่สิบสาม คุณคิดว่าคนอื่นดีกว่าคุณ ข้อที่ยี่สิบสี่ คุณอารมณ์เสียบ่อยกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอ ข้อที่ยี่สิบห้า คุณรู้สึกอยากร้องไห้บ่อยๆ ข้อที่ยี่สิบหก คุณมีความตั้งใจในการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้ไม่นาน ข้อที่ยี่สิบเจ็ด คุณรู้สึกสดชื่นในเวลาตื่นนอนตอนเช้า ข้อที่ยี่สิบแปด คุณไม่อยากพบปะพูดคุยกับคนอื่น ข้อที่ยี่สิบเก้า คุณตัดสินใจอะไรได้เร็ว และข้อสุดท้ายที่สามสิบ คุณมีจิตใจสบายแจ่มใสเหมือนเมื่อก่อน ใช่หรือไม่ ทั้งนี้ข้อคำถามในแบบประเมินทั้ง สามสิบ ข้อ ผู้ประเมินควรอ่านเฉพาะคำในแบบสอบถามเท่านั้นไม่ควรแปลหรือให้ความหมายขยายความเป็นอย่างอื่นนะครับเพื่อคงความเที่ยงของเครื่องมือเอาไว้นะครับเพื่อความแม่นตรงในการแปลผลต่อไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการประเมินภาวะซึมเศร้าก็เป็นเพียงแค่การประเมินเพื่อคัดกรองค้นหาปัญหาทางด้านสุขภาพจิตของผู้สูงอายุเบื้องต้นนะครับ พยาบาลมีบทบาทสำคัญในการประเมินภาวะดังกล่าวนะครับเพื่อค้นหาผู้สูงอายุแล้วก็ให้คำแนะนำส่งต่อผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตต่อไป นะครับขอบคุณครับ